Sunday morning, rainy Sunday. Still some cover, share some skin. Clouds have shouted us in moments unforgettable. You twist to fit that mold that I am in.
But things just get so crazy, living life it's hard to do. I would gladly hit the road, get up and go if I knew that someday it will lead me back to you. That someday it will lead me back to you.
That may be all I need. In darkness, she's all I see. Come and raise your voice with me. Time is slow on Sunday morning, and I will never want to leave. Yeah, yeah, yeah.
Finger trace you every other. Oh yeah, yeah, yeah. Span a picture with my hands. Oh, pack and form the sweet cry pictured in the stone. Change your hands, you're still together when it ends.
That may be all I need. In darkness, she is all I see. Come and rest your bones with me. Driving slow on Sunday morning, and I never want to leave.
Oh, a man work that shit. Oh, I be out spending on his money. What you sitting on, wondering why wasn't you came up for nothing. Many from the bottom, now when you see me, I'm standing. And all of my girls are ready to push up a button. Telling me a chance and I blew up where the word you call it. Switch the number to my phone so you know what I'm calling. And name my name on my shirt, you can't to me, I'm balling.
All I need,
All I need,
is all
so I see. Come and raise your voice with me. Driving slow on Sunday morning, and I never want to leave.
น่ารักมากๆนะครับน้องเจนนี่น้องครีมน้องปันนะครับสุดยอดจริงๆเลยนะครับ หนักใจแทนนะฮะโค้ชซานิครับ
ค่ะก็ ชอบค่ะชอบโชว์นี้ค่ะชอบมากๆด้วยค่ะเพราะว่า คือ ก่อนหน้านี้พี่จะเห็นความกังวลตั้งแต่ตอนซ้อมที่เราซ้อมกันแต่ว่าวันนี้พี่ว่า ทุกคนมาด้วยกัน3คนมาด้วยกันแล้วก็เป็นวงเดียวกัน มีอาวุธคนละแบบและทุกคนใช้อาวุธของตัวเอง ได้ดี ไม่ได้ใช้ พี่ชอบอย่างหนึ่งนะคะไม่ได้ใช้ฆ่าคนอื่น แต่มันใช้พยุงกัน นี่เป็นส่วนดีที่3คนนี้ควรจะเก็บไว้เลยนะคะ
ขอบคุณครับโค้ชซานิครับ โค้ชปานครับ
ไม่สนใจว่าใครจะเข้า แต่สนใจว่าหนูทำให้รู้สึกว่าเนี่ยคือมันเป็นทีมที่ดี หนูเข้าใจแล้วว่าการทำงานร่วมกันสอดประสานกันมันเป็นอย่างไร นี่คือของขวัญจากโค้ช พูดได้แค่นี้แหละค่ะ
ขอบคุณครับโค้ชปานครับ โค้ชสุเมธเดชปานครับ
ต้องบอกว่านี่เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่ดีมากๆสำหรับนักร้องนักดนตรีนะครับทุกคนเป็นทีมที่ดีแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ ทุกคนเป็นธรรมชาติ ตัวเองสนุกคนดูก็สนุกนะครับอันนี้ชอบมาก
โค้ชสุเมธครับ
ปันยิ้มหน่อยดิยังไม่เห็นปันยิ้มเลย <laughs> ยิ้มหน่อย ก็คือมันเป็นความลงตัวนะครับที่สามคนนี้ผมว่า อย่างเจนนี่นี่ก็มีลูกเล่นมีชั้นเชิงในการปล่อยคำเท่มากนะฮะ อย่างครีมนี่ก็เห็นตัวเล็กอย่างเงี้ยมันคมและชัดและพุ่งมากนะฮะแล้วก็ปันนี่ก็นุ่มผมว่าแต่ละคนจะมีอนาคตที่สามารถเป็นลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองในอนาคตแล้วก็สามารถสร้างงานด้วยเพราะว่าสามารถเล่นดนตรีได้ด้วยก็สามารถสร้างงานได้แน่
ขอบคุณครับโค้ชสุเมธเดชปานครับ
ๆครับผม
เอาละครับโค้ชซานิครับมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบ Sing Off นะครับเชิญครับ
ก่อนพี่จะเลือกนะคะพี่ขอพูดคำหนึ่งพี่เลือกเพลงนี้มา แล้วพี่ก็หวังจะให้มันเป็นแบบนี้แหละ แบบวันนี้วันที่พวกหนูกำลังเป็นอยู่ คือพวกหนูโชว์ให้ทุกคนเห็นนะว่าหนูรักที่จะอยู่บนเวที ธรรมชาติของการเดินธรรมชาติของการเล่นของการมองหน้ากัน ของการส่งให้กันว่า ท่อนอยู่แล้วนะ อันนี้ท่อนเรา โอ้ลำบากใจโคตรๆเลย คือชอบอะค่ะชอบหมดเลย เฮ้ยลำบากใจจริง อันนี้คือยากอะ ก็วันนี้ไม่ว่าพี่จะเลือกใครนะคะพี่ก็อยากบอกว่าคนที่เหลือคือเต็มที่สำหรับพี่แล้วก็พี่มีความสุข
เรียกว่าลาบ อืม
อยากให้น้องๆเก็บ ความรู้สึกวันนี้ กลับไปทุกคน ว่าให้จำวันนี้วันที่เรา เต็มที่กับมันแล้วเราปล่อยมันอย่างเป็นธรรมชาตินะคะวันนี้สมบูรณ์ คนที่พี่เลือกนะคะ คือ พี่เลือกครีมค่ะ
อืม
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องครีมด้วยนะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบ Sing Off ต่อไปนะครับ และอีก2คนก็ทำได้ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันนะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องเจนนี่และน้องปันครับ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ดีนะลูก
นะสู้
พี่ชอบ
และผู้ที่ผ่านเข้ารอบไปสู่รอบ Sing Off นะครับก็คือน้องครีมครับ
ใจทำไมอะครับ
เสียใจ <laughs> เสียใจที่เข้ารอบ
แล้วเสียใจทำไมอะครับ
เสียใจ